สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมกู๊ดจี่เกมและเกม Zombie Monsters อันนี้จะมาเล่นด่านก่อนที่จะถึงด่านซอมบี้กินนารี จะเอ๋กันนะคุณนอนซอมบี้อยู่เนี่ย เห็นไหมมาแล้วนะ น้อง ดูท่าตายของคุณนอนนี่ เดี๋ยวเปลี่ยนแม็กก่อน ตายสวยนะใช่ไหม เนี่ย ย่องมาไม่ดีนะครับคุณนอน โอ้โหชุดเขานะปีศาจก้ามปู ชอบไขว้ขาตายคุณนอนซอมบี้ด่านนะ มาแล้วมา ยิงสกัดละ จะดูอะไรเขา น่าดูของซอมบี้ เก็บไปเรื่อยๆ จึ๊บ จึ๊บ <coughs> ขออภัยครับคุณผู้ชมกระแอม ตามมารยาทนะต้องขออภัย ลุย โอ้ยชน อย่าใจร้อน ค่อยแอบไม่ใช่ให้ซอมบี้แอบเราอย่างเดียว เก็บ เก็บจี้ ยังไม่ถึง ปุ่มก็เหลือเกิน แปลกว่ะ ไม่ตอบสนอง <laughs> ต้องไปสะกิดอ่ะโอ้โห เกมโทรศัพท์สมัยนี้ทำมาค่อนข้างดีจริงๆนะคุณผู้ชมเหมือนเกมคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเลย ยิงไม่ยั้ง มันโหด มา แบบต่อเนื่องเลยเหรอเนี่ยฮะ ตายแบบต่อเนื่องสิครับ มาแล้ว <laughs> ปุ่มยิงกับปุ่มบังคับซ้ายขวาเนี่ยมันอยู่ปุ่มเดียวกันมัน บังคับค่อนข้างยากแล้วดูเขาตายเนี่ยโอ้ยยังกระเดินแบบ ไขว้ขาตายอ่ะ เอาเข้าไป ข้างหลังไม่มี <laughs> เปลี่ยนแม็กไว้ก่อน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถึงกินนารีเล่นน้ำละ รู้สึกว่าผ่านตัวเจ้นี่ไปนี่ก็จะถึงแล้วกินนารีเล่นน้ำอ่ะ มันไส้ เจ๊ เจ๊คุยกันหน่อยเจ๊ เจ๊แกจะคลานตัวเนี้ยเราต้องย่อต้อนรับเจ๊เจ๊ ทำอะไรเนี่ย โยคะเหรอ โอ้มี slow motion ด้วยไม่ทันละเจ๊เอ้ยเข้าไวกว่า โทษด้วย อาซ่าเลย ฮะ เก็บเสบียง ค่อยไป มีกล่องเลือดกล่องปฐมพยาบาลด้วย เนี่ย คุณผู้ชม อาวุธเพียบให้เราเนี่ยเห็นไหมตรงกินนารีเล่นน้ำอ่ะ <laughs> มาถึงตรงนี้แล้วยังก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่องกู๊ดจีเกมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะโดดโชว์ ยากชา มันก็โดดนะ สวัสดีครับ